มาดูกันนะคะ ก่อนที่เราจะเอาปลาลงไปปล่อยกระชังเรานะคะ คือเฮาก็ต้องเอาปลาลงมาให้มาแช่น้ำเพิ่นไว้ก่อน ไอ้คุณย่างลงไปโลด ย่างไปโลด อย่าลืมถอดเกิบนะคะ เราก็ต้องเอาปลาลงไปแช่ไว้ก่อนนะคะ โอ้ย แช่ใกล้ๆ แหละ แช่ใกล้ๆ แหละ เออ แช่ไว้ซะก่อน ให้เอาปลาลงมาแช่ ให้ปลามันปรับสภาพตัวเข้ากับอุณหภูมิของน้ำนะคะ <laughs> ข่อยเว้าถืกบ่เนาะ เออ เอาแช่ไว้ก่อน บ่เป็นหยังดอก มันจะลอยอวงลวง ช่างมัน ให้มันลอยอยู่หั่นแหละ จ้า ปล่อยปลา ปล่อยซะ ปลงซะ อย่าถือไว้มันหนักนะคะ แช่ไว้ก่อนจ้า แช่ให้ปลาปรับตัวเข้ากับอุณหภูมิของน้ำนะคะ เพราะว่าจากบทเรียนปีที่แล้วนะคะ เพิ่นมื่นติล่ะ ก็คือจากประสบการณ์ปีที่แล้วเนาะ ความที่ข่อยบ่ฮู้เด้อจ้าพี่น้อง ข่อยบ่ฮู้ ข่อยซื้อปลามา ปลาตัวน้อยส่ำนี้แหละ ถุงแบบนี้แหละจ้า ก็ปล่อยลงไปในหนองนี่นะ หนองนี้ก็ประมาณ 10 ประมาณ 6 ถุงอะ 6 ถุง สรุปว่าบัดหาหน้าแล้งมานะ มาสูบน้ำเบิ่งปลาแล้วนะ เหลือปลา เหลือบ่เห็นปลานิลจักโตพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ปลาไอ้นั่น เหลือปลาตะเพียนประมาณ 20 หรือ 30 โตนี่แหละจ้ะ จากที่ปล่อยประมาณ 6-7 ถุงอะ แล้วก็เหลือปลาทับทิมอยู่สองตัว เบิดหนองนะ เบิดหนอง เหลือปลาทับทิมอยู่สองตัวจ้ะ ก็เลยจับปลาทับทิมเนี่ยไปปล่อยลงบ่อล่างแล้ว ปล่อยเลยนะคะ เออ เดี๋ยวเราให้แช่น้ำไว้ก่อน ให้มันเข้าใจกับอุณหภูมิของสภาวะภูมิอากาศก่อน ระวังมื่นนะ อ้าย ระวังมื่นนะ ใส่เกิบลงไปด้วยนะ ข่อยก็เมื่อยนำชุดอันว่ายน้ำเจ้าเด้ ไอ้คุณเอ้ย เออ เป็นหยังทั้งอัน <laughs> โอ้ย
ถอดบ่ทันเลยพี่
จักอะไรส่ง จักอะไรอันนั้นเนาะ โอ้ย อันนี้ตัวใหญ่จ้ะ ตัวใหญ่ไปปล่อยลงบ่อนี้ก่อน ก็คือเอาไปแช่ไว้ เออ เอาไปแช่ไว้ ตัวนี้มันตัวใหญ่ไง ถุงนี้ก็ 100 เพิ่นน่ะฮอด 20 ตัว ย่านบ่ฮอดดู 20 ตัวนี่ เออ ป๊าด น้ำน่ะจะเต็มแล้วนะ โอ้ย น้ำคือหลายแท้ เรายังไม่มีระบบน้ำปล่อยทิ้งเลย แล้วถ้ามันล้นมาแล้ว มันก็ไปหมดแล้ว ปลาข่อยมันจะเหลือไหมนี่เหรอ เออ มันมื่นนะ มันมื่นนะ
มันขึ้นพักไว้หน่อย
เออปลาแต่ว่าน้องนี่ปลากับหลายดอกจ้าเอาแช่ไว้ก่อนจ้าแช่ไว้ก่อน แช่ไว้ก่อน
สวยเลย
อันนี้บ่อล่างนะคะบ่อล่างปลาก็ยาบๆอยู่นะยาบๆอยู่แต่มันก็ไม่หลายเท่าไหร่นะคะ
ตายเลยตายง่าย
บรรยากาศดีดีจ้า ชิวชิวนี่คือบรรยากาศนะรอบสวน บรรยากาศรอบสวนจ้า เขาก็ใหญ่เขาก็ยาว เขาสูงเสียดฟ้า สวยกว่าเขาก็เรานี่แหละ <laughs> มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ปลาแม่น้ำ อันนี้คือปลาแม่น้ำนะคะเพราะว่าลอยมากับน้ำเราจะมาลง <laughs> เราคอยมันจะตายนั่น
มันอยู่ถุง
มาดูนะจ๊ะ โอ้ยคอยสิไดเสียงคานโทษละ
ดึงใจเจ้
จ้าดึงจุกเลยค่ะดึงจุกเลยค่ะ
โอ้ตัวนี้นะตัวนี้
จ้าดึงจุกเลยค่ะ
นี่นะ ดึงนี่นะ
ดึงทื้นเลยค่ะดึงทื้นเลย ดึงปึ๊ดเลยค่ะปึ๊ดเลยค่ะมันก็จะเด้งเลยนะคะ แกะได้ไหมคะ แกะหัวมันก่อนดึงยางจุกเลยค่ะมันก็จะตึง
เจ้
เจ้าอย่าเผาเทอย่าเผาเทวางไว้ก่อนนะคะวางอันนั้นอันตีปากถุงก่อนตีปากถุงก่อนตีม้วนค่ะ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  เอ
นี่นะ
อจ้าเออจ้าเออจ้าโอเคจ้าเอาวางเลยค่ะทีนี้ก็วางเลยวางเลยให้เขาปรับสภาพของเขาเขาจะเป็นอะไรปล่อยเขาเอาแกะถุงใหม่จ้าแกะถุงใหม่จ้า โอ้ย อัน ผู้ซอยคอยนี่เก่งเก่งจังเลย เก่งจังเลย จ้าทำตามที่บอกเลยจ้า เพราะว่า ค่อยต้องจับกล้องอ่ะดึงทื่นค่ะดึงทื่นค่ะดึงเหมือนเดิมจ้า ทีนี้ก็ตีปากถุงนะจ๊ะ
แบบเก่าแหละ
โอ้คนลืมบอกเจ้าว่าตัวไหนตายเอามือคว้านออกก่อน
ว่ามันยังก็เถอะพูดทุ่งเลย
อันนั้นก็มีอันนั้นก็มีเราอึ่งดึงอยู่นะเราอึ่งดึงอยู่นะ
เอาก็ช้อนมาตักเอา ไม่หน่อย
ก็เอามือจกเอาสิคะจกเอาเลยจกในนั้นแหละ
อร่อยเนาะ
เออจกก็จกเอาที่ละเออมันอยากออกแย่แล้วนะตึ้งตึ้งตึ้งกระโดดดิ้ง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 นะ เออนะมีไหมมีไหม
นี่อันนึงเอาตั้งอัน
เออตัวได้ตายมันก็ร้อยตัวเนาะ โอ้ยขอจีเสียง อย่าตกน้ำเด้อโทรศัพท์เอ๋ย ค่ะปล่อยมาแล้วค่ะไปตีปากถุงก็ปลอมแล้วค่ะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเดี๋ยวมันก็จะ นี่อ้าว ไปเลยจ้าไปเลยจ้า
คนละน้ำ2 คืน ไปใหญ่ ตายเอาถุงโดดนะ
กระโดดออกติ้ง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 แล้วจ้ะ อยู่กันดีๆนะลูกอย่าทะเลาะกันนะเดี๋ยวแม่แอ๋วมาหานะคะเดี๋ยวแม่แอ๋วมาเยี่ยมนะคะ
นั่น ไปเลย
เดี๋ยวแม่แอ๋วซื้อพิซซ่ามาฝากนะจ๊ะ ทุเรียนด้วย
มันคือยังตอนเดียวหรอเนาะ
<laughs> ตัวได้งามๆแล้วออกอันนั้นแหละเสร็จแล้วอันนั้นเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เออนั่งอยู่
ฮะ เอาสิเทลงหดเทลงหดเอาลดเอาลด
นั่งคืนไหน
นี่ตัวนี้ลอยตัวท้องมันลอยนี่
เออตัวหงายมันออกเนาะ
เอาตัวท้องลอยวางสินี่ก่อนวางสินี่ก่อน วางใส่น้ำนี่ก่อน อุ้ยลูกฮวกเต็มเลยอะ ได้บ่ เออ อ่ะซุ้มเลยร้อยเอามานี่
เดี๋ยวทิ้งหงายออกก่อน
เอาหงายเอาก่อนหงายเอาก่อน
มาไก่เด้อเขามาไก่เนาะ
เออแต่เขาก็แถมมา2 ถุงเขาก็เพื่ออยู่อีกตัวหนึ่งน่ะลอยอับงาบอยู่นะ
เออ
เนี่ยเอออับงาบงาบอยู่นะ เอาฝากไว้ข้างบนก่อน ถุงนี่ก็งาบหลายเติบอยู่นี่กระโดดออกติ้งติ้งเลย
เออมันก็ม่วนเลยแหละ เขาไปกับเขา
อือหือ ไปนะจ๊ะ
ตรงนี้เขา
อันนี้ทับทิมจ้าทับทิมมีทั้งทับทิมมีทั้งปลาจีนนะคะแล้วก็
เออครับที
ปลาใน ปลาใน ปลาจีน ลอยแล้วลอยแล้ว ปลาจีน ปลาใน ปลา มีทับทิม
เออ
มีทับทิมมีปลาจีนมีปลานิลแล้วก็ปลาในเออโอ้ยสมองข่อยดีเนาะ
เออ
คอยเด้อคอยเด้อ บุ๋ยบุ๋ยบุ๋ยสวยงามตามท้องเรื่อง
แน่ดิไปเลย สวยเลย
อ่ะบานี่เทให้ เรียบร้อยจ้า ปลาทั้งหมด7 ถุง เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อว่า มันจะรอดจากถุง มันจะรอดเยอะไหม นะจ๊ะนะจ๊ะ